สวัสดีครับผม JM adi มาแล้วครับผมวันนี้เราจะมาอยู่กับ gameplay จิ้งจอกสีเงิน Foxy นั่นเองนะครับผมนะ เป็นสายโล่สีเขียวสุดเกรียนนะตอนนี้เลยนะครับผมนะ ถึงแม้มันจะเล่นไม่ค่อยได้ก็เถอะนะฮะเดี๋ยวเราจะมาเล่นตัวนี้ให้ดูกันแล้วกันนะผมตัวนี้เป็นสายโล่สีเขียวนะฮะเขาจะเก่งกับสายวิ่งที่มีตัวที่มี buff เสริมแกร่งนะฮะอย่างเช่นพวกที่เป็นมีฮาคินะซาโบแชงพวกนี้นะผมเขาสามารถลบฮาคิของ2ตัวนี้ได้นะฮะ แล้วก็โดนสายวิ่งโจมตีเขาก็จะเด้งเลือดด้วยนะครับ Foxy นะฮะ Foxy ตัวนี้ก็มี สถานะของเขาเป็นสถานะ slow slow หรือสถานะเอื่อยเฉยนั่นเองนะผมเป็น skill หนึ่งนะ skill หนึ่งก็โจมตี3ฮิตนะครับผม แล้วก็ skill 2นี่เป็นอะไรวะ หมัดจิ้งจอกเก้าหางนะครับผม ก็ตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดเหมือนกันนะ โอเคฮะโอ้เกมนี้เรามีกราฟนะฮะก็เล่นอยู่ใน rank S ลบนะครับผมอย่าซีเรียสนะฮะ ก็มาเล่นขำๆเล่นสนุกๆนะฮะช่วงนี้เกมปิดอยู่นะครับผมเอาเป็นว่าหาคลิปลงก็แล้วกันนะฮะโอ้โหเราเล่นสบายเลยนะผมฝั่งเรามีการอ้าวข้างล่างเป็นตัวอะไรเราไปลงไปดูกันนะโอ้ซาโบครับผมอันนี้ก็บูเลยครับผมโอ้ลำแสงเอ้ยเฉยฮะแล้วก็หมัดจิ้งจอกเก้าหางครับโอ้โหคุซันมาแย่งซีนผมทำไมฮะ โอเคเดี๋ยวเราก็ถอยนะฮะ ถอยก่อนถอยก่อน รอมา <coughs> มาถึงเราต่อย ต่อยต่อยต่อยเรียบร้อยครับผมโอ้โห เราต่อยตัวที่สิ่งที่ศัตรูสร้างขึ้นมาแรงขึ้น 300% นะฮะแล้วก็ cooldown skill 2อีก 7% นะฮะผมตีพวกน้ำแข็งตีพวกไฟของซาโบพวกนี้ก็ ตีแตกง่ายนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นนะ โอ้โหเกมนี้ค่อนข้างสบายเลยนะครับผมนะทีมเรามีกราฟนะฮะชนะ 5-0 เลยไหมฮะ ฝั่งนั้นมีสายวิ่งเยอะอยู่นะ มาดึงธงไปก่อนแล้วกันนะฮะ
ทีมเรามีกราฟ
สบายแล้วผมกราฟเก็บเรียบนะฮะ
ทีมเรามีกราฟ
ใช่ทีมเรามีกราฟสบายตัวอะไรไปฮะบูโน่ฮะบูโน่เดี๋ยวเจอ หมัดจิ้งจอกเก้าหางอุ้ยเรียบร้อยครับผมโอ้โหค่อนข้างแรงเลยฮะตัวนี้เป็นเวล100ใส่การ์ดทองนะครับ
ทีมเรามีกราฟ
ทีมเรามีกราฟครับผม เฮ้ยก็ได้อยู่ฝั่งนั้นเขาไม่ตึง เอาแล้วสวยหมดแล้วฮะกราบตายครับผมตอนนี้ตายหมดเลยทีมเรานะฮะ โอ้โหทำไมผมต้องเดินอ้อมวะจริงๆผมเดินขึ้นฝั่งนั้นก็ทันนะธงกลางนะโอเคเราเอาธงบ้านเขาก็แล้วกันนะฮะ โอ้จะแพ้ไหมเนี่ยฮะโอ้ใครมาแล้วนั่นโรเจอร์อีกชิบหายแล้วฮะโอ้โหโดนคามูซารีฮะลำแสงเอ้ยเชยดอทสมินเรียบร้อยครับผมโอ้โห โรเจอร์มันไม่ติดสถานะนะครับผม ก็กดไปเรื่อยนะฮะ โอ้ติดอยู่นี่มันติด slow อยู่นี่ว่า มาฮะจบไปครับผมน่าจะชนะนะ ซาโบดึงทันไหมโอ้โหเกือบ ดีนะมียงจิโอ้โหไม่งั้นเราแพ้นะฮะทุกคนโอ้โห ก็จบไปเกมแรกครับผมก็ เล่นได้อยู่นะฮะ <laughs> ไปต่อเกมที่2เลยนะฮะ มาดูกัน ใครที่สนใจID ดองเพชรนะครับผมก็มีร้านค้ามาแนะนำเป็นร้าน One Fish Shop นะครับผมเริ่มต้นที่ 10 บาทนะฮะสามารถลุ้นรับ EX ได้เลยนะครับตั้งแต่ สามารถลุ้นได้ตั้งแต่ 1,000 เพชรถึง 5,000 เพชรเลยนะครับผมมีทั้ง Android และ iOS มีทั้ง ID ติด EX ID การันตีก็มีนะผมสามารถเข้าไปดูกันได้นะฮะ การันตีด้วยช่อง JM adi นะครับผมนะใครที่อยากวัดดวงก็ไปดูกันได้นะฮะ โอ้โหเกมนี้ดูทีมเราครับผมเราน่าจะไม่รอดนะฮะรุจิอีกต่างหากลำแสงเฉยๆปล่อยไปก่อนโอ้โหโล เจอโลคุโอกันสวนนะฮะตอนที่ หมัดจิ้งจอกเก้าหางตอนที่ โจมตีศัตรูด้วยไอ้อะไรวะเอาตายไปนะครับผม ด้วยไอ้ลำแสงเฉยๆนะพอเราจะเพิ่มพลังโจมตีนะครับผม ขึ้นมา 30% นะครับผมแล้วก็ถ้าเราโดนพวกที่มีโล่โจมตีเราก็จะบัฟพลัง ป้องกันขึ้นมา 30% แต่แค่3วินะครับแป๊บเดียวเท่านั้นเองนะฮะมาเลชูมาครับ มาครับว่า ดอทสมินดอทผิดจังหวะสุดท้ายละลำแสงเฉยๆก็ไม่โดนนะฮะโอ้โห บูโน่มาอีกโอ้โหต้องบอกเลยว่าเราทำอะไรบูโน่ไม่ได้เลยครับต้องปล่อยให้เขาดึงเลยนะ เพราะบูโน่ มันแพ้แค่แบบ knockback นอกธงประมาณนี้เราไม่มีสิทธิ์อยู่ไกลๆนะฮะลำแสงเฉยๆมันก็เด้งเลือดสู้อีกโหวุ่นวายกันจังอันนี้ก่อนแล้วฮะ ไปก่อนแล้วไม่อยู่แล้วนะครับผม โอ้คลิปนี้ผมอัดเสียงใส่ทีหลังนะความมันอาจจะไม่ค่อยมันเท่าไหร่นะฮะถ้าเสียงมันเบาไปค่อยไปก็ขออภัยด้วยนะฮะ ดึงธงไปก่อนครับเดี๋ยวจะแพ้ 5-0 เอานะ เติมเกียรรอเลยฮะ ข้างล่างเป็นยังไงบ้างฮะ ข้างบนสบายดีฮะไปธงกลางกันดีกว่าครับผม อ้าวใครมาบูโน่อีกแล้วลำแสงเอ้ยเฉยนะไม่โดนวะ เกือบตายเป็นไงล่ะเจอหมัดจิ้งจอกเก้าหาง ไม่มา ปล่อยให้มันดึงไปเถอะนะครับกว่าเราจะโดดลงไปถึงมันก็ดึงเสร็จแล้วล่ะ นะครับเรามันถึงมันจะใกล้ตายก็เถอะมันมี พลังป้องกันแต่ลดความเสียหายตอนดึงธงนะบูโน่นะฮะใครอยากดูบูโน่ตึงๆก็ไปดูที่ช่อง NetSTV ได้นะครับผมนะ โคตรตึงบอกเลยนะฮะ <laughs> โอ้โหฮะดูทีมเราครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมเล่นแรงมันไม่ได้สูงมากนะครับ โอ้โหอุกกาบาตลงไปแล้วครับผม ลำแสงเฉยๆดอทสบินโอ้โหดอทไม่ได้เลยนะทั้งสองคลิปนะโอ้ตอนที่ไม่ได้อัดคลิปนี่ผมดอทกระจายนะฮะ แล้วก็ตอนดอทก็จะมีแบบมี damage นะสร้างใส่ศัตรู 30% นะฮะ ของพลังชีวิตที่เหลืออยู่นะครับ โอเคมาได้ไหมดอทสมินก็ไม่ได้อีกนะฮะก็เสียดายตัวนี้เขาทำดอทมาแบบดอทมามันมี perfect dodge ที่มี damage แต่เสียดาย dodge ติดแล้วมัน dodge อีกไม่ได้นะครับ เขาไม่ทำเหมือนแรดดี้นะเสียดายมากเลยนะครับ ไม่งั้นมันจะ dodge ได้มันมากนะ มูโน่อีกแล้วอะไรวะโอ้โหเกมนี้ก็จบไปน่าจะแพ้นะครับผมนะ สู้ไม่ได้จริงๆนะผมทีมเราโอ้โห ยืนได้ทั้งเกมนี้ก็สุดๆแล้วนะครับ มาดิมาดิเขาเอา โอ้เจอโอ้โหเรียบร้อยเอ้าโดนซ้ำซ้ำโอ้โหอะไรวะเนี่ยจบไปครับผมสำหรับคลิปนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมคิดซะว่าดูขั้นเวลากันแล้วกันนะผมแล้วเจอกันครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ